Free Fire.
ครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมเราเอ่อได้มาทำคอนเทนต์ประจำสัปดาห์นะครับผมก็จะเป็นของใหม่ที่ จี เอ็ม ฝากมารีวิวนั่นเองนะครับผมเป็นของที่จะมาภายในสัปดาห์นี้นะครับผมจริงอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยบางส่วน จี เอ็ม ก็ได้รีวิวรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ จี เอ็ม เขายังไม่ได้รีวิวไปนั่นเองนะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกเลยก็จะเป็นเจ้าตัวน้องเยติตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยเป็น skin เยติเน่เป็นไงน่ารักมากๆนะผู้ชมตัวนี้ผมก็ใส่อยู่เป็นการกิจกรรมเอ่อโบนัส top up นะครับผมหรือว่ากิจกรรมเติมเพชรครบและรับฟรีนั่นเองนะครับผมเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมจะรับฟรีเจ้าตัวเยติตัวนี้แถมยังได้เป็นเสื้อจะเป็นเสื้อตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวเอ่อเสื้อตัวลายสักนะครับผมที่มีการ collab กับตัว J Balvin ที่มาในตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับผมนี่ก็มีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือเอ่อเสื้อนะครับผมเสื้อลายสักตัวนี้แล้วก็ตัว skin น้องเยติเนี่ยจะมากิจกรรมเป็นโบนัส top up พร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับผมก็คือเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจะได้รับฟรีทั้งสองอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อรอยสักหรือว่าเจ้าตัวน้องเยติที่น่ารักตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมโบนัส top up นะครับแล้วก็จะมีเป็นแพ็ค Devil Angel ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเน่โคตรเท่ท่านผู้ชมนะครับผมทรงผมก็จะเป็นแบบนี้เลยชุดนี้จะแยกได้หมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมทรงผมก็จะเป็นแบบขาวดำแบบนี้เลยด้านหนึ่งสั้นด้านหนึ่งยาวนะครับผมแล้วก็เป็นสีดำสีขาวแบบนี้เนาะแล้วก็เสื้อนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมแสดงเมื่อตอนวิ่งนะอย่างต่อเนื่องนั่นเองก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับผมเหมือนกับที่เราได้เคยรีวิวกันไว้ในคลิปก่อนๆเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน่าเดี๋ยวเราเปิดแล้วก็ลองใส่ไปเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวชุดนี้นั่นเองนะครับโหโคตรเท่ท่านผู้ชมชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นตัวไอ้นี่นะครับผมที่เป็นตัวที่มาคู่กันก็จะเป็น skin นะครับผม skin ปืนทอมสันนั่นเองเนาะทอมสันก็จะเป็น skin ตัวนี้เลยนะครับอ่าทอมสันก็จะเป็นทอมสันตัวนี้เลยเน่โคตรเท่ท่านผู้ชมนะฮะเอฟเฟกต์เปิดตัวแม่อย่างเท่นะครับผม stat ก็ค่อนข้างที่จะแบบเฉยๆนะเพราะว่าเป็นบวก damage หนึ่งบวกแม่นยำสองนะครับผมแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งผมถือว่ามันมันต้องการมันต้องการอัตราในการยิงซะมากกว่านะสำหรับปืนทอมสันนะผมคิดว่านะสำหรับตัวผมเวลาเล่นนั่นเองนะครับผมก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ก็ มาคู่กับเจ้าตัวเซตเมื่อกี้ที่เราพูดถึงกันไปนะครับผมก็จะมาในกิจกรรมเอ่อน่าจะเป็นลูกโม่นะเพราะว่าเจมบอกว่าเป็นกิจกรรมยิงปืนนะครับผมน่าจะเป็นแบบว่ายิงหมดโม่การันตีชุด rare อะไรแบบนี้นี่แหละ นะครับผมก็ลองลองใส่ไปเลยนะครับผมเวลาถือก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเน่เข้ากับเซตมากๆเลยครับผมท่านผู้ชมโอ้โหแบบดูอลังการงานสร้างมากเลยนะครับผมในส่วนเซตนี้นะครับเป็นชุดไหนเอ่ยเป็นชุดนี้เลยนะครับผมเน่เป็น J Balvin อีกชุดหนึ่งนะครับผมคือมันจะมีสองชุดด้วยกันนะครับผมในส่วนตัว J Balvin นะครับผมก็มีชุดนี้ชุดแรกที่เข้ามาเป็นตัวเซตตู้สุ่มแปดทีนะครับผมแล้วก็ชุดนี้ก็มาเป็นเอ่อกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับผมซึ่งซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยออกมาว่าจะมาในกิจกรรมแบบไหนนั่นเองเนาะเพราะว่า ในเซิร์ฟนอกนะครับผมบางเซิร์ฟก็เอาชุดคู่เนี้ยมาในตู้เอ่อตู้ไม่ใช่ตู้ดิเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็เอามาแยกกิจกรรมนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเรามาเปิด และก็ลองใส่กันเลยดีกว่าเซตนี้แยกทั้งหมดเอ่อตัวห้าชิ้นด้วยกันนะครับผมห้าชิ้นด้วยกันเนาะก็เดี๋ยวมาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับก็จะเป็นทรงผมนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงทรงผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะผู้ชมนะฮะ ดูแบบคือมันไม่มีแบบ outline ที่เป็นเส้นดำๆนะครับผมคือเป็นแบบทรงผมเหมือนผมจริงๆเลยเนาะแต่แบบก็ดูแข็งๆนิดนึงนะครับแล้วก็แว่นตานะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงนะฮะเท่อยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเสื้อก็จะเป็นเสื้อกั๊กสีชมพูแบบนี้เลยนะครับนี่ดูแบบเท่ๆนะข้างด้านหลังก็จะเขียนว่า J Balvin แล้วก็ Booyah ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เป็นแบบว่าสายฟ้าเนี่ยออกมาเรืองแสงออกมาจากชุดด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีรอยสักนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมเสื้อข้างในสีขาวเสื้อแจ็คเก็ตอ่าเป็นแจ็คเก็ตยีนนะครับผมแล้วก็ตัดกับสีชมพูนั่นเองเนาะกางเกงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมเนี่ยเป็นไงกางเกงก็เป็นทรงที่คุณคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับผมกางเกงตัวนี้นะครับผมแล้วก็รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้เลยในส่วนแพ็ค J Balvin เซตที่สองนั่นเองนะครับนี่โคตรเท่ท่านผู้ชมนะครับผมเซตนี้นะฮะ คือแบบมันดูแบบมันดูเป็นชุดแบบ real ๆนะครับผมดูเป็นชุดแบบยังไงอะ สมจริงอะไรแบบนี้แหละนะครับผมนะจะมีเป็นท่านะครับผมท่าเต้นเป่ายิงฉุบเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นเอาท่าทางอยู่นี่นะครับผมงงไปหมดแล้วก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับผมเป็นท่าทางเอ่อเต้นหมูนั่นเองนะครับผมเต้นหมูนั่นเองเนาะตัวนี้เน่เป็นไงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนจบนะครับผมตอนจบเนี่ยมันจะสุ่มเนาะมันจะสุ่มอ่าออกให้ว่าจะออกเป็นกระดาษหรือออกค้อนหรือออกกรรไกรนะครับผมก็เป็นการสุ่มปล่อยให้ฉุบกันไปชนะได้อะไรก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ในการทำคลิปก็ได้ นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับนะครับผมเป็นกระเป๋า Earth Smile นั่นเองนะครับนี่เวลาใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมาน่าจะมาพร้อมกับเซตเซต J Balvin นั่นเองนะครับผมกระเป๋าก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมกระเป๋าสองนี่เป็นโล่แบบนี้เลยนะครับผมเหมือนเราแบกโล่ไว้บนหลังเลยนะครับผมกระเป๋ามันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยแต่ผมว่ากระเป๋าหนึ่งมันเท่ดีนะฮะ กระเป๋าสามก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมโล่แบบอลังการงานสร้างมากๆเลยนะครับผมคือหลุดออกมาจากตัวคนเลยนะฮะโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่บนในโซนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับผมเวลาวิ่งนะครับผมมันก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษเป็นแบบว่าไฟออกมานะครับผมไฟออกมาจากเจ้าตัวชุดนั่นเองนะครับผมแต่ตอนที่ยังไม่วิ่งมันก็ไฟจะดับหรือเปล่า อ่าชุดนี้ผมก็ยังไม่เคยลองเล่นนะครับผมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันไม่ดับว่ะท่านผู้ชมอ๋อโอเคดับแล้วนะฮะ ถ้าเดินล่ะ ถ้าเดินล่ะ เดินไม่ติดนะครับเดินไม่ติดนะครับผมเอฟเฟกต์เดินไม่ติดเอฟเฟกต์เนาะอ่าเดินไม่ติดเอฟเฟกต์นะครับผม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนั่นนี่เป็นไงเวลาวิ่งก็จะติดเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไฟออกมานั่นเองเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองกดท่ากันดีกว่านะครับผมนี่ท่าเต้นก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง ดูแบบ โคตรเท่นะครับผมโคตรเท่นะฮะโอ้โหอลังการงานสร้างนะครับผม <laughs> คือถ้าเต้นพร้อมๆกันเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับผมแต่เขาไม่ยอมเต้นกันอะเหมือนแบบเออเนี่ยก็เต้นอยู่นะ <laughs> ดูแบบก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของท่าเต้นนะครับผมท่าเต้นที่มีการเต้นหมูนั่นเองนะครับผมทำไมหัวจิ้งจอกมันเยอะจังวะเนี่ยการในส่วนคลิปนี้น่าจะหมดแล้วนะครับผมก็จะมีเป็นชุดนี้ นะครับผมมาคู่กับทอมสันนะครับผมเป็นกิจกรรมยิงปืนคาดว่าจะเป็นกิจกรรมลูกโม่นะครับผมใครเคยเล่นน่าจะทราบกันดีนะครับแล้วก็ จะมีเป็นตัวเยติตัวนี้นะครับผมน้องเยติตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นเสื้อนะครับผมเสื้อลายสักเมื่อกี้ที่ผมให้ดูไปหรือที่จะมาพร้อมกันกับเยติเป็นกิจกรรมโบนัส top up นั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็คือได้สองอย่างเลยนะครับแล้วก็ จะมีเป็นท่าปล่อยยิงฉุบนะครับผมท่าปล่อยยิงฉุบตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ยังมายังไม่รู้ว่าจะมาแบบแบบไหนเหมือนกันนะครับผมสำหรับเซิร์ฟไทยเนาะแล้วก็จะมีเป็นเซตนะครับผมเซตในส่วนของตัว J b a w i n นะครับผมก็เป็นชุดไหนเออเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบดีกว่าโอ้โหไม่มีแถบด้วยท่านผู้ชมนะฮะโอ้โห หาใส่ยากเหมือนกันนะครับผมก็จะมีเซตตัวนี้นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนคลิปนี้เหมือนเดิมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมเออท่านผู้ชมผมลืมว่าผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนี่หว่าก็คือรายชื่อผู้โชคดีไว้เลยสองท่านนะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมรับไปนะครับผมมาตอบกลับใต้คอมเมนต์ปักหมุดในคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้โชคดีมายืนยันตัวตนนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขอดูหลักฐานการแชร์นะครับผมผ่านเอ่อ Facebook นั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู